ยืนยันตัวตนไม่ผ่านสักทีทำหลายรอบแล้วทำหลายครั้งมากๆทำเป็นร้อยร้อยรอบแล้วก็ไม่ผ่านสักที ยืนยันตัวตนในตะกร้า TikTok Shop ยืนยันยังไงให้ผ่านภายในครั้งเดียว สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่องน้องนูรีนะคะ หนูต้องขออนุญาตทุกๆคนเลยนะคะ ตอนนี้ใส่ฟิลเตอร์หนูไม่ได้แต่งหน้านะคะ แล้วก็ไม่ได้คลุมหัวด้วย เพราะฉะนั้นหนูขออนุญาตทุกๆคนด้วยนะคะ แล้วก็ขอโทษทุกๆคนด้วยนะคะ อาจจะมีลูกน้อยเนี่ยคอยกวนเป็นจังหวะจังหวะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูต้องขออภัยทุกคนไว้ด้วยเลยนะคะ วันนี้เนี่ยมาต่อจากตอนที่แล้วนะคะ ที่หนูเนี่ยสอนทุกๆคนสมัคร TikTok Seller Center นะคะทุกคน ตอนนี้เนี่ยหนูก็จะมาสอนทุกคนเนี่ยยืนยันตัวตนในตะกร้า TikTok Shop ยืนยันยังไงให้ผ่านภายในครั้งเดียว ใครที่ทำแล้วทำอีกก็ไม่ผ่านสักที เดี๋ยวหนูเนี่ยจะมาสอนทุกคนนะคะ ว่าทำยังไงถึงจะผ่าน แล้วสิ่งที่หนูจะแนะนำเลยก็คือ ใครที่อายุยังไม่ถึง 18 ปีก็รอก่อนนะคะ เพราะว่า TikTok Shop นั้นน้องๆต้องมีอายุครบ 18 ปีเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอดใจรอกันนิดนึงนะ ฝึกพูดฝึกการขายไปก่อน แล้วค่อยมาเริ่มสมัครตอนที่ตัวเองอายุครบ 18 นะคะ สู้ๆนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ให้น้องๆทุกคนนะคะ เข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของตัวเองนะคะ ทุกๆคนก็จะเห็นแท็บด้านล่างนี้นะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยตอนที่หนูสอนเนี่ยมันไม่ขึ้นตะกร้าใช่ไหมคะสำหรับบางคนที่ไม่ขึ้นตะกร้านะคะ แล้วครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวหนูจะมาสอนนะคะ ว่าต้องทำยังไงบ้างถึงจะขึ้นตะกร้านะคะ กดไปที่ 3 ขีดมุมขวาบน TikTok Studio TikTok Shop สำหรับ Creator พอมาเจอหน้านี้แล้วเนี่ยของหนูเนี่ยมันไม่ขึ้นแล้วนะคะ แต่หนูเนี่ยจะมีตัวอย่างของ TikTok ท่านอื่นมาให้ดูนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูต้องขออนุญาต TikTok ท่านนี้ไว้ด้วยนะคะ แต่แน่นอนเลยนะคะว่าหน้าจอของน้องๆทุกคนเนี่ยจะมีคำว่าให้ยืนยันตัวตน ก็ให้น้องๆเนี่ยกดเข้าไปได้เลยนะคะ ทุกคนก็จะเจอ pop-up เด้งขึ้นมานะคะ ว่ายืนยันอายุของคุณเพื่อรักษาบัญชีของคุณโปรดยืนยันอายุของคุณภายใน 30 วัน ของการตั้งค่าบัญชีเข้าถึง TikTok Shop ให้น้องๆเนี่ยคลิกคำว่ายืนยันได้เลยค่ะ กดยืนยันต่อไปได้เลยค่ะ กดยืนยันต่อได้เลยนะคะ ถ้าน้องๆที่อายุครบ 18 ปี ใส่วันเกิดของน้องๆนะคะ แนะนำว่าให้ตรงกับข้อมูลของบัตรประชาชนนะคะพอเจอหน้านี้แล้วเนี่ยโปรดหยุดฟังหนูสักนิดนึงนะคะ มันจะให้เลือกวิธีการยืนยันตัวตนหลายแบบมากๆเลยค่ะ มีการประเมินอายุจากใบหน้าเซลฟี่ด้วย ID และการอนุมัติด้วยบัตรเครดิตนะคะ วิธีการแรกการประเมินอายุจากใบหน้า ใครที่ใส่แว่นหรืออยากผ่านง่ายๆเนี่ยให้ใส่แว่นแล้วเซลฟี่ด้วยหน้าเลยนะคะ เปอร์เซ็นต์ที่จะผ่านเนี่ยก็ 80-90% เลย เพราะว่าหนูเนี่ยเคยทำให้แม่นะคะ เป็นเพราะว่าแม่อาจจะหน้าแก่ได้แหละ ก็เลยผ่านได้ง่าย ๆเลยนะคะ แต่คุณแม่ของหนูเนี่ยเขาใส่แว่นนะคะ ตอนที่ประเมินใบหน้า ขออนุญาตข้ามขั้นตอนการเซลฟี่ด้วย ID ก่อนนะคะ ไปขั้นตอนการอนุมัติด้วยบัตรเครดิต การอนุมัติด้วยบัตรเครดิตเนี่ยจะง่ายมากๆ และยืนยันตัวตนเนี่ยผ่านได้ภายในครั้งเดียวเลย เพราะว่าคนที่มีบัตรเครดิตนั้น จะต้องมีอายุเกิน 18 ปีแน่นอน หรืออายุอาจจะมากกว่า 18 ปีด้วยซ้ำก็เลยผ่านได้ง่ายๆเลยนะคะ และมาเริ่มกันต่อเลยค่ะเซลฟี่ด้วย ID กดเข้าไปเลยนะคะ แล้วหนูก็ต้องขออนุญาตนะคะ รูปภาพนี้ไม่ใช่รูปภาพของหนู เป็นรูปภาพจากคนใน YouTube หนูขออนุญาตยืมหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ พอทุกคนมาเจอหน้านี้แล้วเนี่ย ก็จะมีให้อัปโหลดรูปภาพบัตรประจำตัวนะคะ เลือกภูมิประเทศก่อนเป็นประเทศไทยนะ แล้วเอกสารเนี่ยก็สำคัญมากๆ ใครที่เคยลงทะเบียนกับบัตรประชาชนแล้วไม่ผ่านต้องลองลงทะเบียนกับใบขับขี่นะคะ ถึงจะผ่านได้ภายในครั้งเดียวเลย หรือใครคนไหนที่มีหนังสือเดินทาง ก็ลงทะเบียนกับหนังสือเดินทาง หรือพาสปอร์ตที่มีได้เลยนะคะ จากนั้นเนี่ยให้ถ่ายรูปบัตรประชาชน หรือใบขับขี่ หรือหนังสือเดินทางที่เรากดลงทะเบียนไว้นะคะ พอทุกๆคนมาเจอหน้านี้เนี่ยก็คือให้ทุกๆคนเขียนตัวอักษรที่เป็นรหัสบนหน้าจอของทุกคนนะคะ ลงในกระดาษแนะนำว่าให้เป็นกระดาษ A4 และใช้ปากกาเมจิกนะคะ สีเข้มๆเลยนะ ถ่ายรูปคู่กับกระดาษ แล้วถือบัตรที่ตัวเองลงทะเบียนด้วย ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชน ใบขับขี่ หรือหนังสือเดินทาง แล้วก็ถ่ายรูปให้เห็นหน้าตัวเองชัดๆ พร้อมกับถือใบนะคะ แล้วก็กดยืนยันได้เลยค่ะ จากนั้นจะมีให้ใส่ที่อยู่อีเมล ก็คืออีเมลของเรานั่นแหละค่ะ แต่สำหรับปัจจุบันนะคะ หนูจำไม่ได้แล้วนะคะ ว่าจะให้ใส่อีเมลอยู่อีกไหม แต่รู้สึกว่าจะไม่แล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าให้ใส่ก็ใส่อีเมลที่เราใช้ได้เลยนะคะ จากนั้นก็กดส่งได้เลยค่ะ ก็ขอโม้นิดนึงนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยหนูก็เป็นเหมือนกันค่ะ ยืนยันตัวตนผ่านบัตรประชาชนทำกี่ครั้งก็ไม่ผ่านสักที จนกระทั่งเนี่ยหนูทนไม่ไหวนะคะ เอาใบขับขี่เนี่ยขึ้นมายืนยันตัวตน สรุปผ่านได้เลยภายในไม่กี่นาทีเลยด้วยซ้ำ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนด้วยนะคะ ที่สมัครนายหน้า TikTok และกำลังยืนยันตัวตนอยู่ ก็ขอให้ผ่าน แล้วใครที่กำลังคิดอยู่ว่าจะเป็นนายหน้า TikTok ดีไหมหรือว่าจะทำเป็นรายได้เสริมดี ก็แนะนำเลยนะคะ ลองดูได้มันไม่เสียหาย พูดไม่เก่งทำไม่เก่ง ก็ลองได้นะคะ แล้วใครที่ยังอยากรู้อะไรเพิ่มเติม หรือว่าสงสัยอะไรอีก ยังไงก็เข้ามาถามคอมเมนต์กันได้ หนูจะได้รวบรวมคำถามทุกอย่างเอามารวมๆกัน แล้วก็มาตอบให้ทุกๆคนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกดไลค์กด Subscribe กดติดตามใน TikTok เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร รอติดตามได้เลยค่ะ